โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับผม นี่ ตัวนี้ไหมมันคือ T-Rex เลเวล 250 ครับผม ก็ตัวนั้นอะผมหามันไม่เจอนะ แต่ว่าดูจากสนามแล้วมันน่าจะตายแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้ให้ได้ก่อน โอเคทำนี้ก่อนเพราะว่ามันทำให้ damage แรงดี เอ้าโอชิบหายแล้วผมตกว่ะ โห นี่ไงดูดิสีโคตรสวยอะก่อนอื่น โอเค เอาเฮ้ยจะลงจอดดิเฟ้ยโอเค20,000กว่า มานี่เอาทำไมเอาอะไรอีกเนี่ย ขอ passive ให้ได้หน่อยละเดี๋ยวรายงานมานะครับผม โอเค มา โอ้มันชอบลงจอดด้วยปะโอเคงั้นเอาเดี๋ยวผมขอตรงนี้ก่อนละกันนะ ไม่ค่อยชอบเลยเวลามันจะลงจอดอะโอเคเราระหว่างนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถจับมันได้ป่ะนะเดี๋ยว <gasps> ผมหยิบอาวุธผิดครับผมเลยต้องใช้หอกไปก่อนนะเย่แล้วครับผมขึ้นมาแค่ 6,000 กว่าเอง ผมต้องช่วยมาหน่อยแหละโชคดีที่ผมมีอยู่ลูกธนูเหล็กนะ ผมได้มาจากการดูโฆษณานะ โอ้ my god โอเคนี่ผมล่อมันมาตรงนี้ดีกว่า ผมหิวแล้ว มาเอาหน้ามาตรงนี้เลยก็ เสร็จดี มันเริ่มหนีแล้ว ไม่มีอะไรกินกินเห็ดละกันนะครับผม โอเค ต้องรีบไปแล้ว ทางนี้ รู้สึกว่านี่จะของจริงแล้วนะ จริงๆด้วยของจริงถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่หันมาแสดงว่ามันหนีจริงๆครับผม เอ้ยสรุปแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเนื้อน่องนะครับ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห140เฮ้ยเดี๋ยวผมจำได้เรามีนี้อยู่นี่หว่า นี่อันนี้ ลูกค้าเอา โอเค เดี๋ยวขอเก็บหน่อยเมื่อกี้มันว่ายิงว่าตรงนี้ป่ะไม่ใช่ โอ้ทำไมต้องตายท่านี้ด้วยวะเนี่ยมันเปลืองนะเว้ย เลเวลผมยังไม่ถึงนะผมเพิ่งเลเวล72เอง เอาลูกธนูหายไปไหนแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเก็บเงินช่องเลยดีกว่านะครับ นายมาค่ะโอเคพอรับได้อยู่ คือสไลด์ตัวนี้เนี่ยได้เป็น T-rex ที่สีสวยมากนะครับผมที่ผมเจอเราเป็นเลเวลเยอะสุดเลยนะ เลเวลเยอะมากมันไม่ได้เลเวลตันนะ มันเป็นแบบ โอเค ตัวนี้นะตัวนี้ชอบกินกิปโป้ของพูเมโดสกอเปียนะครับผมแต่ว่าผมไม่มีไง ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือผม ตั้งเป้าไว้ว่าผมจะไปจับไอ้เจ้าตัว ไอ้ตัว ไคโลนะครับผมเอาไปฟาร์มเหล็ก แต่ว่าพอดีเจอตัวนี้ก่อนอะระหว่างหานะ ก็คือด้วยความที่สีมันแบบมันล่อตาผมไง ก็เลยต้องจับสักหน่อยนะ จะกินแล้วจะกินแล้ว โอเคเพิ่มก็375นะครับผม374ดิโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงตอนเอ้ยขายของแมงป่องนี่หว่านี่ไงที่ผมบอก เอาไปทำเป็น kibble จับตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าไม่เอาอะ เดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่เราจับเสร็จเลยละกันโอเคครับ เดี๋ยวผม จะขอ เอาตัวเนี้ยตัวสล็อตของผมเนี่ยไปฆ่าอัลฟาแรปเตอร์นะผม เป็นการข้ามเวลานะครับผม โอเค ตรงนี้ได้ไงเดี๋ยวเราจะไปฆ่าอัลฟาแรปเตอร์ตรงนู้นนะ ซึ่งตอนแรก คือผมก็งงๆนะผมว่ามันมาได้ไงนะผม ก็ตอนแรกผมก็ไม่สังเกตหรอกแต่ว่าคือผมสังเกตไอ้ตรงนี้ไงรูปนี่ไง โอเค ตบใคร คือตัวนี้เนี่ยคือผมจะลงคลิปจับ T-rex ก่อนนะครับผมค่อยลงคลิปตอนจับ เจ้าชาลีโคเทเรียมไม่ใช่ดิเมกาเทเรียมนะครับผม โอเค โอ้แมคคอด เวลขึ้นมา4เลเวลเลยของเราก็ขึ้นมานิดนึง โอ้โห ไม่มีของเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการดีอะผมที่โอ้นี่ไง ของดีทั้งนั้นเลย โอเคทิ้งพวกนี้ไปอย่างนี้สิ โอเคตายไปซะ เราจะเอาเนื้อน่องของไอ้ตัวนี้กันนะครับผม โอเคได้มา54อันนะผม ได้มา54อันก็เยอะพอสมควรนะ มันหลอกเยอะมากเลยแหละนะ โอเค ซึ่งสำหรับไอ้ T-rex ตัวนี้เนี่ย คือตอนนี้ผมขาดอีก2เลเวลนะถึงจะสามารถจับมันได้ โอเค มันต้องอีกประมาณ74เลเวลนะถึงจะสามารถขี่มันได้นะ ซึ่งตอนนี้เหล็กผมไม่พอด้วยคือผมมีบูปินนั่นแหละ แบบเยอะๆที่ผมให้ดูแต่ว่า Master Craft อะคืออันที่ใช้ของน้อยสุดแหละ 2,200 นะผมนี่น้อยสุดแล้วนะครับผม สำหรับตัวนี้เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าต่อกว่าผมจะอัพเลเวลโอเคอีก300 XP 300 XP หรือเรียกง่ายๆคือเราต้องหาอีก600ไม่ใช่ดิ2ประมาณ10เอ้ย290 XP นะผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปฆ่าคอยาตอนนั้นละกันนะ โอเค โอเค level up ยังอะโอ้โหแต่ว่าก็ถือว่าให้เลเวลเยอะอยู่นะ ให้มา200กว่า คุย up 10เฮ้ย level up แล้ว ครับเป็น damage ละกันนะครับผมเอาไว้ลง dungeon นะ โอเคเอาเนื้อมานี่ ซึ่งเหตุผลที่ผมจะต้อง up level เยอะๆเนี่ยเนื่องจากว่าเป้าหมายเดิมของผมก็คือการ craft industrial นะผมForge Industrial ก็คือเครื่องหลอมเหล็ก ที่หลอมโคตรเร็วนะ โอเคระหว่างนี้เอาตัวนี้ไปเล่นดีกว่านะ แค่ตัวนี้เฝ้าละกันนะ โอเคยาสลบไม่ต้องให้มันกินก็ได้นะแต่ว่าคือเหตุผลที่ผมมีเพราะว่าผม ฆ่าแมงกะพรุนไปไง โอเค ซึ่งสำหรับ dungeon ที่ผม เอาชีพมันมาเนี่ยผมก็ได้พูดไปในคลิปที่ผมจับแล้วนะผม แต่ว่าก็จะลงหลังจาก ลงคลิปนี้เสร็จโอเคตัวนี้คือเป้าหมาย จะมาจับ EP หน้านะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือผมจะต้อง เคลียร์พวกตัวที่แบบทำร้ายไดโนเสาร์แถวนี้ก่อนนะผม กัดไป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  เอ้ย มีแมลงว่ะ แมลงตัวบัฟชั้นดีครับผม นี่เลย damage นี่เพิ่มขึ้นหลายเท่ามาก คือแบบมันหลายเท่าจริงอ่ะอันนี้เกือบพันนะผมไอ้ท่าเนี้ยท่าแรงมากส่วนนี้ก็600ไม่ใช่ดิ500กว่านะผม400กว่า500กว่า โคตรแรง ดูดิแต่ตอนแรกตบทีละ200 300นะครับผม ตอนนี้ damage ก็เกือบ1,000แล้วนะ โอเค เฮ้ย เปลี่ยนชื่อมันดีกว่า <laughs> อันนี้ชื่อสล็อตติงตุงเลยแต่ว่าเป็นหมายถึงสล็อตอันนี้นะ ชื่อสโลดีกว่า เพราะเดินโคตรช้าเลยเพราะตอนที่ผมยังไม่ได้จับมันเนี่ยเดินโคตรไวเลย แต่ว่าพอเราจับเสร็จเนี่ยโคตรเร็ว เฮ้ย170สีสวยด้วยแต่ว่าไม่เอาอะ โอเค แล้วก็อย่างนะผมตัวนี้มันว่ายน้ำช้าด้วยนะ หาเลเวลมันไม่เกิน500 600เนี่ยมันก็ว่ายน้ำโคตรช้า โอเค ไปดูซิว่าตอนนี้มันได้หรือยังนะครับผม ยังไม่ได้เลยครับ แต่ดูขอตอนนี้ได้อีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนั่นไงจริงๆด้วย อีกแค่การกินแค่ครั้งเดียวนะ ข้างหน้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตรงนั้นตัวอะไรวะ อ๋อ แพ็คคีกับแมงป่อง รู้สึกว่ามันจะต่อย มันว่ามันถูกต่อยจนเกือบสลบแล้วใช่ปะ ไม่ใช่ อ๋อ เลือดใกล้หมด เขาสลบขึ้นแค่มา100กว่าเอง ทำค่าสลบได้อยู่แต่ว่าทำค่าสลบได้น้อยมาก เอาเฮ้ยหายไปเลย อ๋อ มันไม่ได้หาย เห็นควันหายไปนึกว่าแต่มันหายไปเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขอ ผมสงสัยไงเมื่อกี้ ทำไมมันถึงมีบัฟนะ ผมก็คือ มันมีตัวแมงป่องไงที่อยู่ใกล้ๆเราก็เลยได้บัฟนะครับผม ดูดิ คือดูดิ 900 กว่าเลยนะครับผม 900 เกือบ1,100อะ ประมาณ 900 901 เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ เมื่อกี้มันเลือด 1,100 ก็ประมาณพันเท่าไหร่วะ ไม่รู้อะ แต่ว่าก็เยอะอยู่นะ มากกว่า800แล้วกัน ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมคาโน่ตัวเมื่อกี้ มันไม่เห็นไม่ใช่เหรอ ตอนแรกมันไม่มี ดูดิ โห ไม่สนใจอะไรเราเลย ได้แล้วครับผม ขอไม่จับเสร็จเป็น 374 หรือเปล่า จริงด้วย โห เลือด10,000 374โอเคครับผม งั้นเอาว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม แล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้พวกนั้นคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย